เอาละค่ะ หลังจากที่เราซื้อ Cargo Drop นะคะ เราก็จะได้โดรนนะคะ มา 1 ตัวนั่นเอง ทีนี้มาดูค่ะว่ามันอยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ล่างสุดเลยคือ Wide Space Drone นะคะ อยู่ตรงนี้นั่นเองก็กดเข้าไปนะคะ นี่ไงมาแล้วนะคะ โดรนเก็บขยะของเรานะคะ Number of drone ตอนนี้เรามีโดรนอยู่ทั้งหมด 1 ตัวนั่นเองนะคะ ตอนนี้สามารถเก็บขยะได้เท่าไหร่ 0 กิโลกรัมนะคะ ยังเก็บขยะไม่ได้เลย ตรงนี้ตัวโดรน progress ก็คือการทำงานของโดรนนะ ตอนนี้ยัง 0% อยู่ เป็นเพราะว่ามันยังไม่ได้ activate นั่นเองนะคะ เราก็ดำเนินการนะคะ กด activate drone เพื่อเป็นการบอกโดรนว่าไปทำงานนะคะ ไปเก็บขยะนะคะ เคลียร์พื้นที่นะคะ ให้เป็นพื้นที่สีเขียวสะอาดสวยงามสดใสให้กับดาวเคราะห์ดวงที่ 9 ดวงนี้นะคะ ก็กด activate ค่ะ มาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็คือ activate ไปแล้วนะคะ สถานะตรงนี้นะคะ ตัวโดรนเนี่ยก็จะขึ้นว่าเมื่อกี้ก่อนหน้านี้จะขึ้นว่า ยังไม่ activate นะคะ ก็คือเป็น inactivate ตอนนี้ก็จะขึ้นเป็น searching ก็คือกำลังค้นหา แสดงว่าตอนนี้โดรนของเราเนี่ยก็คือไปค้นหาขยะนะคะ ที่อยู่ บนดาวเคราะห์ดวงที่ 9 นะคะ อยู่บน Planet IX หลังจากนั้นเขาก็จะค่อยๆทำงานนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะ เพิ่มเปอร์เซ็นต์มากขึ้นนะคะ เพิ่มเปอร์เซ็นต์มากขึ้น หลังจาก นั้นเนี่ยก็จะบอกปริมาณขยะนะคะ ที่โดรนเนี่ยเก็บได้นะคะ ก็บอกมาเป็นกิโลนะคะ เป็นกิโลกรัมนั่นเอง พอเสร็จจากนี้นะคะ โดรนเขาก็จะ searching เก็บขยะไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งว่าเต็ม 100% นะคะ ใช้เวลา 6 ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีก 6 ชั่วโมงเราก็จะกลับมาดูกันอีกครั้ง ปล่อยให้น้องโดรนเนี่ยทำงานต่อไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บขยะกัน ผ่านไปแล้วนะคะ ประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะ ผ่านไป น่าจะประมาณ 8 ชั่วโมงเต็มแล้วนะคะ ก็ เข้ามาดูซิว่าโดรนของเราทำงานเป็นไงบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ เรียกว่า unloading นะคะ ก็คือเต็ม 100% แล้ว ขยะไม่รู้เหมือนกันว่าได้กี่กิโลนะคะ เราก็ต้อง มาดูกันค่ะ ตอน claim waste นะคะ เคลมขยะ ก็คือเราได้ไป 10 กิโลนะคะ ก็แต้มขยะของเราก็จะขึ้นให้ตรงนี้ว่าได้ 10 กิโล เสร็จเรียบร้อยนะคะ จบแล้วสำหรับการเคลมขยะ เดี๋ยวก็จะเก็บสะสม แต้มขยะไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะแลกตัว IXE นั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถนำมาใช้ใน Ecosystem นะคะ ระบบนิเวศของ Planet IX ได้ต่อไปนั่นเอง